ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่ล่ะครับ อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ของเฮานะครับ พ้อกันยามแลงนะครับ มื้อนี้นะครับ พามาชมนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้อง ฝนตกเช้าใหม่ๆ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ ไฟโซลาร์เซลล์เฮาก็ทำงานแล้ว <laughs> พุ้นพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง แต่กี้น้ำขังในนาอยู่ครับนี่ แต่ว่าเพิ่นแห้งไป นี่ส่วนฝั่งสระของเฮาครับ มาเบิ่งสระเฮา นี่ครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ระดับน้ำในสระเฮาก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่นก็ได้น้ำพี่น้อง นี่ <laughs> เพิ่นก็สิเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด้ครับ น้ำนี่ หลังจากฝนตกลงมานะครับ เหมิดมื้อเหมิดคืนพี่น้อง นี่ น้ำเพิ่นก็เปลี่ยนสี กำลังงามเลยครับนี่ แต่กี้นี่ระดับน้ำลดลงไปหลายเด้อครับ นี่เป็นเมตรเลยครับนี่ จากตะพักที่สองที่เห็นอยู่นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็เพิ่มขึ้นมาหลายเติบครับพี่น้อง มมแล้งแล้วครับปีนี้ <laughs> นี่ครับ พุ้นเสียงกบเสียงเขียด ตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้วพี่น้อง ตะเว็นก็เริ่มตกดินแล้วนะครับ สำหรับหม่องนี้นะครับ เหลืออีกตะพักหนึ่งพี่น้อง หม่องเฮาขุดใหม่ นี่ครับ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังอัสดงนะครับ ความสุขของคนเฮ็ดโคกหนองนาพี่น้อง นี่เฮาขุดสระไว้นะครับ พอฝนตกมาเฮาก็มีน้ำ นี่ เฮาก็เก็บกักน้ำได้นะครับ บรรยากาศดีหลายพี่น้อง นี่ถ้าเฮาบ่ขุดสระขุดคลองนะครับ ฝนตกมาก็หายหมดนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่คือฝั่งทางพี้ <laughs> แต่กี้ก็น้ำหงอยู่ครับเนี่ย แต่ว่าเพิ่นก็แห้งจักหายไปไสหมด แต่ว่าของเฮานี่ นี่ครับ มีซึมนำคลองลงมาสระมาเก็บไว้นะครับ นี่ครับ ต้นกล้วยก็ปลูกไว้ก็ได้น้ำได้ท่า สองข้างก็เป็นไม้ป่าครับพี่น้อง ปลูกไว้ ไม้พะยูง ประดู่ ตะเคียนนะครับ มะฮอกกานี แล้วก็มะค่าโมงนี่เพิ่งปลูก 2-3 มื้อนี่เพิ่นก็ ฝนก็ตกมาใส่พอดีนะครับ ก็โอเคครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ